จริงๆแล้วขงเบ้งนั้นเป็นขุนนางฝ่ายบุญเขามีความสามารถในเรื่องการบริหารและการปกครอง ทำให้ผู้คนในอาณาจักรสงบสุข ปราศจากโจรผู้ร้าย ตัวเขาเองก็มีความยุติธรรมแก่ราษฎรทั้งปวง ลักษณะของเขาเหมือนกับเซียวเหอในเรื่องไซฮั่น ดังนั้นขงเบ้งจึงจัดว่าเป็นคนเก่งมากคนหนึ่ง ไม่ใช่คนเก่งในลักษณะแบบที่หลอกว้านจงว่าเอาไว้ เหตุการณ์ที่หนึ่งขงเบ้งยืมกอทันจากโจโฉหลอกว้านจงบรรยายว่าเมื่อตอนขงเบ้งไปเจรจาความที่ง่อก๊ก จิวยี่ต้องการจะฆ่าขงเบ้ง เขาจึงสั่งให้ขงเบ้งทำลูกเกาทันไว้สำหรับต่อสู้ทางน้ำหนึ่งแสนดอก โดยให้เวลาสิบวัน ถ้าขงเบ้งทำไม่ได้เขาจะได้จับขงเบ้งฆ่าตามกฎของกองทัพ ขงเบ้งบอกจิวยี่ว่าขอเวลาสามวันก็ทำทันแล้ว หลังจากนั้นขงเบ้งจึงนำเรือใหญ่ยี่สิบลำมาใส่หุ่นฟางเอาไว้โดยรอบ แล้วทำเป็นบุกค่ายของโจโฉตอนกลางคืนตอนที่หมอกลงจัด โจโฉคิดว่ากองทัพง่อก๊กบุกโจมตีจึงระดมยิงกอทันมาใส่เรือของขงเบ้ง ทำให้ขงเบ้งเก็บธนูได้นับแสนดอกในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องจริงโดยสิ้นเชิง เพราะไม่ได้ปรากฏอยู่ที่ใดในจดหมายเหตุสามก๊กของเฉินโซ เลยแม้แต่น้อย เหตุการณ์ที่สองขงเบ้งด่าอองลองจนตาย ในนวนิยายสามก๊กเล่าว่าเมื่อขงเบ้งยกทัพมาตีวุยก๊กครั้งแรกอองลองขุนนางผู้ใหญ่วุยก๊กอาสาติดตามมาในกองทัพด้วยเพื่อใช้ลมปากเกลี้ยกล่อมให้กับขงเบ้งยอมจำนน ปรากฏว่านอกจากขงเบ้งจะไม่ยอมจำนนแล้ว เขายังด่าอองลองว่าเป็นสุนัขและเป็นโจรเฒ่าอองลองแค้นใจมากเขาตกม้าตายในทันที เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนกัน ในความเป็นจริงแล้วอองลองได้ส่งจดหมายไปหาขงเบ้ง โดยแนะนำให้ขงเบ้งยอมจำนนแต่ขงเบ้งไม่ได้อ่านจดหมายของอองลองเลยด้วยซ้ำไปอองลองป่วยตายลงอย่างสงบในปีคศสองร้อยยี่สิบแปด อองลองผู้นี้เป็นทวดของซูมาเอียนเพราะว่าหลานสาวของเขาแต่งงานกับซูมาเจียว เหตุการณ์ที่สามขงเบ้งดีดพินหลอกซูมาอี้ นวนิยายสามก๊กว่าเมื่อมาเจ๊กทำเสียเรื่อง ที่เกเต็งแล้ว ขงเบ้งสั่งให้กองทัพทั้งหมดถอยไปยังฮั่นตง ส่วนตนเองเดินทางไปลำเลียงเสบียงอาหารจากเมืองเล็กๆที่ชื่อเสเสียระหว่างที่ขงเบ้งอยู่ที่เสเสียกองทัพจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น นายของซูมาอี้ได้ยกทัพมาโจมตีเมืองขงเบ้งเห็นจวนตัวจึงสั่งให้เก็บธงต่างๆลงทั้งหมด และให้ปัดกวาดเช็ดถูกำแพงเมืองให้สะอาดพร้อมทั้งเปิดประตูเมืองไว้ด้วย ส่วนตัวเองก็ไปนั่งดีดพิณอยู่บนกำแพงเมืองราวกับว่าล่อซูมาอี้เข้ามา เมื่อสุมาอี้เห็นเขาก็คิดว่าเป็นกับดักจึงถอยไป เรื่องนี้ไปปรากฏในหลักฐานยุคหลังซึ่งค่อนข้างแน่ชัดว่าเป็นการแต่งเติมขึ้นมา สาเหตุที่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าแต่งเติมขึ้นมาก็เพราะมันไม่ปรากฏในหลักฐานร่วมสมัยอย่างจดหมายเหตุของเฉินโซ รวมไปถึงหลักฐานเล่มอื่นๆ ยืนยันว่าสุมาอี้อยู่ห่างจากเสเสียนับพันกิโลเมตรในเวลานั้น สุมาอี้จะไปโผล่ที่เสเสียคงเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามจูล่งเคยใช้กลยุทธ์นี้จริงๆตอนรบกับฝ่ายโจโฉในศึกชิงเมืองฮั่นตงและได้ชัยชนะเสียด้วย เหตุการณ์ที่สี่ขงเบ้งเผาทัพศัตรูที่ทุ่งพกบ๋อง การต่อสู้ที่ทุ่งพกบ๋องเป็นสมรภูมิแรกในนวนิยายสามก๊กที่ขงเบ้งได้โชว์ความสามารถของตนเอง ขงเบ้งได้ล่อแฮหัวตุ้นเข้าไปติดกับและจุดไฟรอบด้าน ทำให้กองทัพของแฮหัวตุ้นแตกยับเยิน ชัยชนะครั้งนี้ได้ทำให้ขงเบ้งได้รับการยอมรับในหมู่ผู้ติดตามเดิมของเล่าปี่อย่างกวนอูและเตียวหุย ในหน้าประวัติศาสตร์แล้วไม่ปรากฏเลยว่าขงเบ้งมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ จดหมายเหตุสามก๊กเล่าว่าเล่าปี่ทำเป็นถอยทัพและเผาค่ายตัวเองเพื่อล่อให้แฮหัวตุ้นติดตามมา เมื่อแฮหัวตุ้นติดตามมาแล้วกองทัพของเล่าปี่ที่ซุ่มอยู่จึงเข้าโจมตีจากทุกด้าน ทำให้กองทัพของแฮหัวตุ้นถอยไป ง่ายๆเช่นนี้เอง ไม่มีดราม่าจุดไฟอะไรเหมือนที่นวนิยายเล่าไว้จริงๆในประวัติศาสตร์เองก็ไม่ปรากฏว่าขงเบ้งเข้ามาร่วมกับเล่าปี่เมื่อไหร่ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าลอกว่านจงเป็นผู้แต่ง บทให้ขงเบ้งดูเท่ขึ้นมาเอง เหตุการณ์ที่ห้าขงเบ้งทำพิธีต่ออายุ นวนิยายสามก๊กได้แสดงความดราม่าว่าขงเบ้งได้ทำพิธีต่ออายุ โดยเขาจุดเทียนหลายสิบเล่ม และสวดอ้อนวอนต่อดวงดาวเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าเทียนที่จุดไว้ไม่ดับเลยขงเบ้งจะมีอายุยืนยาวไปอีกสิบสองปี แต่แล้วในคืนสุดท้าย อุยเอียนกลับทำเทียนดวงหนึ่งดับทำให้ขงเบ้งรู้ว่าตัวเองต้องตายแน่ เขาจึงสั่งเสียทุกอย่างกับขุนนางคนอื่นๆเรียบร้อย รวมไปถึงทูลเล่าเสี้ยนให้ทราบด้วย หลังจากนั้นขงเบ้งก็เสียชีวิตเมื่ออายุได้ ห้าสิบสี่ปี ในฉบับประวัติศาสตร์ไม่มีอะไรที่ดราม่าแบบนั้น หนังสือจดหมายเหตุสามก๊กรายงานแค่ว่าขงเบ้งล้มป่วยและเสียชีวิตลงในวัยห้าสิบสี่ปี ถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้ว ขงเบ้งเองก็ไม่น่าจะเชื่ออะไรในไสยศาสตร์ด้วย ตัวเขาเป็นคนประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือหลายอย่างอย่างเช่นธนูกลหรือโคไม้ในหน้าประวัติศาสตร์ขงเบ้งน่าจะเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมชาติอยู่พอตัวเลยทีเดียว หลังจากขงเบ้งเสียชีวิตเทวดาขงเบ้งก็ไม่ได้ออกมาไล่เมื่อจงโฮยนำทัพบุกตีจกก๊กเหมือนในแนวนิยาย เรื่องมีแค่ว่าจงโฮย ได้ไปคำนับศพของขงเบ้งที่เขาเต็งกุนสันเท่านั้นเอง ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร พรานส่องโลกจะเข้าไปอ่านอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.